ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบนะครับ วันนี้ที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับก็เป็นเหรียญ เหล็กชุบ ทองแดงนะครับก็เป็นเหรียญออกสีแดงนะครับก็ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน คือเหรียญณปัจจุบันนี้ถ้ามีคำว่าเหล็กชุบทองแดงหรือ คำว่าเหล็กชุบนิกเกิลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ ของปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหลักห้าสิบปีลงมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของแบบถ้าเราอยากจะรู้ว่า เป็นเงิน มีนิกเกิลชุบทองแดงหรือว่าเป็นพวกตระกูลเหล็กชุบทองแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับลองลอง ใช้แม่เหล็กดูดูก็รู้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบกันนะครับว่าเหรียญณปัจจุบันนี้ ถ้าเป็นเหรียญบาทกับเหรียญห้าสิบตังค์ไอ้พวกตระกูลห้าสิบตังค์หรือยี่สิบห้าตังค์นะครับถ้าเป็น คำว่า เหล็กชุบทองแดงก็จะเป็นในลักษณะของแม่เหล็กสามารถดูได้นะครับหรือว่า เหล็กชุบนิกเกิลอย่างนี้ก็แม่เหล็กสามารถดูได้นะครับก็ อยากให้พี่ๆน้องๆได้รับรู้กันก่อนนะครับว่าเกี่ยวกับเหรียญน่ะมันก็ต้องมีอะไรที่ปะปนลงไปนะครับ ทำให้สามารถแม่เหล็กดูได้นะครับ ครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาบอกพี่ๆน้องๆให้รับรู้กันนะครับ ครับทีนี้เรามาดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับหมุนเวียนนะครับ ยู เอ็น ซี นะครับเหล็กชุบทองแดงนะครับ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบนะครับ พระบรมพระธาตุเจดีย์นะครับในลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสีทองแดงนะครับราคายี่สิบห้าสตางค์นะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกเป็นเฟืองจักรนะครับ ครับก็จะเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนะครับเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็สิบหกมิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญก็จะอยู่ที่หนึ่งมิลนะครับ ทีนี้เรามาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญกันนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเป็นพระพักตร์ทางเบื้อง ขวานะครับสลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับสลองพระองค์คลุยนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องขัตติยาราชนะครับอิสริยาภรณ์นะครับอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ บรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับและมีสายสร้อยนะครับจุลจอมเกล้านะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้าย มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับนี่ครับ ครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับของ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ครับ ด้านหลังกลางเหรียญนะครับมีรูปนะครับ พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ รูปนะครับพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัด พระมหาวรวิหารนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่า ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบนะครับ ด้าน ขวานะครับมีข้อความบอกว่า ยี่สิบห้าสตางค์ไทยนะครับด้านซ้ายมี ข้อความบอกว่ายี่สิบห้าสตางค์อาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าสตังค์นะครับคั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับกรมธนารักษ์นะครับได้ประกาศใช้เหรียญนะครับหมุนเวียนนะครับชุด ใหม่เพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ ทำให้ยากต่อการปลอมแปลงนะครับ โดยมี ชนิดนะครับโลหะ เหล็ก ชุบทองแดงนะครับซึ่งเป็นสีแดงแทนนะครับทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตนะครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ จำนวนการผลิตนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับ หนึ่งแสน นะครับ สามหมื่นนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ แต่ทีนี้ราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนี้นะครับ ครับที่สามารถบอกราคาได้ก็อ้างอิงมาจากหนังสือภาษาไทยนะครับที่นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามบน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญหรือว่าหาข้อมูลต่างๆนะครับนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสวัสดีครับ